สวัสดีครับผม อยู่กับผมส.เฉลิมเมื่อเก่านะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็สิมารีวิว ชุดบล็อกบั้งไฟขนาด1 นิ้วนะครับผม ไก่1 นิ้วกับบล็อกหุนอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับ แบบชนิดครบเลยครบชุดนะครับเนาะ ซื้อไปก็อัดได้เลยครับ แบบพร้อมอัดครับผม เดี๋ยวจะมา บอกว่าฟังมาได้ยังไงนะครับเนาะครบชุดนะครับซื้อไปก็อัดได้เลยครับผมเดี๋ยวติดตามชมมึงเลยครับผม นี่นะครับผมเป็นชุด อัดขนาด1 นิ้ว6 หุนอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแม่แรง30 ตันแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวมีเกวัดให้ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่ครับผม ความยาวของบล็อกก็ยาวอยู่65นะครับผมนี่ ความยาว65เปิดฝาเบิ่งได้ครับผมนี่ บล็อกบ่มีตะเข็บนะครับผมเนี่ย ต้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปอกไก่สวมไอ้คันถ้าเฮาจัด6 หุนก็ต้องใช้ปอกตัวนี้เข้าไปนะครับเนาะเนี่ย แล้วก็ไปได้นะครับผม เนี่ยและการทำงานของมันก็สิเป็นทั้งสี่นะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นชุดของ1 นิ้วกับ6 หุนนี้ในบล็อกเดียวกันละครับผมนี่ความยาวของบล็อกก็อยู่ที่65นะครับผม อันนี้ความยาวของบล็อกก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเพิ่นสั่งนะครับ เนี่ยผมจะมาเบิ่งว่า มันได้อย่างเนี้ยนะครับเดี๋ยวกันแรกก็มาเบิ่งนี่ก่อนครับนี่ อันนี้ก็จะมีฝาปิดนะครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นบล็อกบ่มีตะเข็บนะครับเนาะก็จะมีฝาแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปอก เวลาเฮาจัด6 หุนนะครับก็ใช้ปอกตัวนี้เข้าไปนะครับเนาะนี่แบบนี้นะครับนี่ จัด6 หุนนี่ และการทำงานของมันก็แบบนี้นะครับผม แล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ ออกมาสิได้นะครับผมนี่ ว่าหาถ้าก็ดันกันไปสิครับส่วนด้านล่างตัวนี้มันนะครับนี่ด้านล่างตัวนี้นี่ผมบอกเบิ้งมันก็สิเป็น นี่ตัวนี้มันก็จะเป็นฐานร่องให้นะครับ เพื่อที่บ่ให้ ฐานบล็อกนี่ ตัวฐานบล็อกร่องตัวนี้บ่ให้ตีนบล็อกนี่หนีไปใส่นะครับนี่ตัวนี้ ส่วนไต่แม่แรงนี่ก็สิมีเหล็ก นี่นะครับ นี่ก็สิมีเหล็กดันหัวสากคือเก่าแล้วครับนี่ ด้านเทิงนี่ก็สิมีปอก บังคับไว้หัวแม่แรงไว้บ่ให้แม่แรงตกไปใส่ได้นะครับนี่นี่นี่ครับได้ นี่ เราจะมาใส่เข้าไปจังซี่ละครับผมนี่ ปึ๊บ นี่แหละครับผมนี่ ได้บ้านล็อกใส่ เนี่ย อุปกรณ์ที่ต้องได้ครบชุดนะครับแบบความอัดนะครับไม่อย่างแน่นะครับเนาะไว้มึงจีบอกให้ฟังนะครับนี่ แต่ที่นี่ท่านใน แต่ที่ไม่ล่างเจาะหูน้ำครับผมนี่ล่างเจาะหูน้ำครับผมนี่ก็เป็น1 นิ้วกับ6 หุนอยู่ในล่างเดียวกันนะครับผมส่วนเหล็กจ่อมันนี่ก็จะได้2ตัวนะครับเหล็กจ่อครับผมนี่ นี่นะครับ เห็นชัดเจนป่ะครับนี่6 ลง 4นะครับผมนี่ มันจะมีเหล็กขนาด2ใส่นะครับผมนี่ นี่นะครับเนาะเป็นเหล็ก2อันนะครับ แล้วก็มีสาก <coughs> สากห้องหัวสากกันนะครับเนี่ยน้องแม่นอ่ะเหล็กห้องหัวสากครับผมนี่ เหล็กนี่มันจะง่ายก็สากพุ่นนะครับเหล็กร่องหัวสากนี่ง่ายก็สากพุ่นนะครับพุ่น เห็นว่าครับ เฮ็ดไทยเต็มที่เลยนะครับเนาะนี่ นี่เหล็กห้องหัวสากอันนี้เขาก็จะมีแผ่นตัวนี้ให้ไปน้ำครับผมนี่ ชิ้นๆนะครับเนาะ ส่วนสากนี่ก็ใหญ่29 มิลหมดละครับผมนี่ไม่ต้องใส่ปอกยากนะครับเพราะแค่ พวกหัวมันขึ้นมานะครับเพชรเป็นแผ่นเลย เพจเชื่อมใส่แล้วเขามากึ่งออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอ้ สาขนาดเลย6 หุนนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้เขาสีอัดขนาด6 หุนแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปในหนีนะครับผมนี่ ตามในหัวบล็อกนะครับเนาะ หัวบล็อกจะเป็น1 นิ้วด้านนี้ก็จะเป็นใน6 หุนนะครับเนาะเช็ดอยู่ในอันเดียวกันแหละครับตอนนี้ ประหยัดดี <laughs> นี่นะครับใส่ในหนีเขาจัด45 50กว่าบาทไปแล้วครับผม ส่วน อันนี้ก็จะเป็น เหล็กจ่อเหล็กข่วง เหล็กข่วงนี่ก็จะเป็นขนาดใน6 หุนขนาด1 นิ้วนะครับผม นี่แหละชุดนี่แหละครับผมนี่ ไอชุดนี่แหละครับที่ต้องได้ครับผมนี่ แหละครับผมชุดที่ต้องได้ครับผมนี่ ความอัดเลยครับผม วันนี้การที่ส่งลูกค้ากันจะได้มารีวิวเบื้องกวนสี่แหละครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเล็กครับผมนี่ เนี่ย อันนี้ก็1 นิ้วกับ6 หุนนี่ในบล็อกเดียวกันคือกันครับนี่แต่ว่าความยาวของบล็อกนี่อยู่ที่45ครับผมนี่เป็นแรงที่เจให้กันครับผมได้แบบเดียวกันหมดครับผมในล่าง นะครับจะได้เล็กกัน ดาวผู้น้ำ2อันคือกันแบบนี้คือกันเลยครับผมนี่ นี่ได้แบบเดียวกันหมดนะครับผมความอัดได้ครับผม ส่วนลูกค้าคนไหนอยากได้บูท จ่อล่างน้ำยังเดียวกับมีนะครับผมนี่ นะครับ จะเป็นบูทจ่อ ล่างน้ำนะครับผมนี่มีไห่นะครับผม อันนี้จะเป็น6 กับ 4น้ำกันครับผมนี่ แบบนี้นะครับเนาะ ตรงนี้นะครับผมนี่ที่จะได้นะครับผมนี่ นี่นะครับชุดนี้นะครับผมนี่จะได้น้ำกันไปน้ำกันครับนี่ นี่นะครับเนาะ ครับผม เพื่อนคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เห็นอยู่ตลอดครับผม เฮ็ดเสมอละครับมีงานก็เฮ็ดครับบ่มีงานมาได้ก็หยุดละครับ ขอบคุณเก็บ ขอบคุณ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกคนครับที่ซื้อไปครับผม ประมาณครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับผม ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเนาะ FC นะครับ จาก FC ทั้งคุณแน่แหละครับแต่ไอ้ ทางพญากระพุ่มนะครับ ทีมงานหลอดประเทศไทยนะครับผม เพิ่นกลับมาคอมเมนต์ชื่อมือละครับ เขามาคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะครับ ให้กำลังใจนะครับเนาะ ทีมงานหลอดประเทศไทยครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรหรอกครับ ผมจะติดตกแล้วครับผม ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับผมว่ากันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ